สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะเอ่อเป็น Trailblazer นะคะ Chevrolet TrailBlazer นะคะ เป็นตัว สองจุดแปด นะคะ ท็อปสุด แอล ที แซด นะคะ มีกล้องหลังนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจอุปกรณ์ทุกอย่างครบนะคะ เบาะที่นั่งแถวสามปรับได้นะคะ ภายในกว้าง เดี๋ยวพาชมรถรอบคันนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ ขับสี่นะคะ ขับสี่มีเนแอร์ดิจิตอลนะคะ ภายในกว้าง เดี๋ยวพาชม รอบๆคันนะคะ รถสวยมากนะคะ สีแดง สีแดงสวย คันนี้ตั้งราคาขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หลักฐานดี เครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์ ฟรีค่าใช้จ่าย ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนนะคะ ที่ร้านเราไม่ได้เรียกเก็บเงิน ในส่วนนี้นะคะ ที่ร้านเราออกให้หมดนะคะ ทุกอย่าง อุปกรณ์ในรถครบนะคะ เบาะปรับได้นะคะ ภายในกว้าง เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ ภายในกว้างนะคะ รถสีสวยมาก สีแดงนะคะ ให้ชมภายในก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันนะคะ สนใจนะคะ สนใจเข้ามาชมรถจริงนะคะ รถ รถจอดอยู่ที่ สันติรถบ้านชลบุรีนะคะ อยู่เส้นหนองลีกมสามนะคะ ใกล้ๆกับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศชลบุรี ถ้าใครมาไม่ถูกพิมพ์ใน Google Map นะคะ ว่าสันติรถบ้านชลบุรีนะคะ หรือโทรมา คุยรายละเอียดสอบถามคร่าวๆก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก หก ห้า นะคะ หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง หก สาม ห้า ห้า เก้า นะคะ เดี๋ยวพาไปชมตัวรถรอบๆกันนะคะ รถเจ้าของเดียวนะคะ เดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์นะคะ ตัวอันนี้ขับดีมากนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะดู